เรามีาน้าคนพิเบนะริยุทนะเรื่องแรกเป็นในเรื่องของการตร้งงารนระดับเวิญญาณพวกเราต็เป็นคูแทนของแบรนดซัพอที่จะส่งมอบให้กับผู้คนอะไรที่เป็นคูแทนแบรนด์แห่งซัพพเอบ้างขอพวกเราเป็นพู่แทนส่งมอบพลังส่ง ให้กับทีมบริหารและทีมนั้